สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้มากับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ไม่กล้าพูด
แต่ว่าเป็นติ่งแหละ
แต่ว่าเป็นติ่งแหละแต่ว่าให้มันเข้าชื่อช่วงเฉยๆนะคะ
เออ เออ
ก็คือแน่นอนนะคะว่าช่วงไม่ใช่ติ่งเนี่ยเราจะต้องมา react MV ต่างๆกันเป็นปกติ
อื ม ถูกต้อง
แต่เนื่องจากช่วงเนี้ยมีเสียงเรียกร้อง
ใช
เออ
เหลือเก่
วิ่าพี่คะ
น พี่คะพี่ทำซีรีส์แล้ว แล้วพี่จะทำเพลงประกอบไหม
ใช
สักหน่อยไหม
สักหน่อย
่
พี่
แบบมีสองเพลงอะไรเงี้ยแล้วพี่จะได้เข้าใจความรู้สึกของเขาสองคนมากขึ้นนะคะ
ไหม
น้องแบบนี้
ขอมาก็
เออจัดไปเส
จัดให
เออ้นะคะกับเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว
เออ เพื่อนายแค่หนึ่งเดีย
ถูกต้อง
ว
วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มไปเลย2เพลงนะคะเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวกับหนึ่ง
จุกจุก และ
หนึ่งเดียว
เดียว
เออก็คือเป็นเพลงของPhuWin และก็ปอนนะคะที่ได้ร้อ่งประกอบในซีรีส์เรื่องนี้นะคะทุกคน
ใช ใช j ก็แน่นอนว่าทั้งสองเพลงเคยฟัง
ฉันเคยฟังแต่ฉันไม่เคยดู MV
ฉันเคยฟังฉันฟังแต่ฉันไม่เคยดู
แต่
MV เหมือนกัน
เออเหมือนกันแปลกใจมากว่าทำไมฉันถึงไม่เคยดูนะ
กัน เพราะเราก็กลัวไงว่ามันจะมีฉากอะไรที่เรายังไม่อยากเห็นหรือเปล่า
อ่าเออเออด้วยส่วน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าจะเปิดก็คือเปิดในแบบในแอป
หนึ่ง เวลาเราขับรถอะไรแบบนี้
ในฟังขับรถอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจไม่ได้เห็นภาพก็ฟังแต่เพลงไปแต่เดี๋ยวจะได้มาดูภาพพอแล้วนะคะทุกิคน
อืม อ๋อ จร งเออตื่นเต้น
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
ครั บ
และยังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
Super Thanks ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เริ่มที่
เริ่มที่เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว
เพื่อเธอ
จาก PhuWin จ้า
ไปจ้า
คือเพลงที่เขาเล่นเปียโนอะ
ใช่ เพลงแบบหลับ
ร้องเล่นเองด้วยเก่งอะ
เห็นทะเลก็ happy ละ
ในวันที่เธอมีเพียงน้ำตา ในวันที่ฟ้าไม่เคยเป็นใจ ในเวลาที่เราต้องห่างแสนไกล วันที่ไม่มีฉันข้างๆตรงนั้น ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ
สอนภาษาจีน
อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้อย่ากลัวเลยนะฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นว่าฉัน จะหาเธอให้เจอ
โอ้ย
หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะอยู่ เพื่อเธอแค่คนเดียว
เพื่อเธอแค่คนนี้
เมื่อไรที่เธอได้มองฟ้า จะมีฉันมองฟ้าเดียวกันกับเธอ ยังมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างเธอ
โอ้โห
แค่เพียงเธอคิดถึง
พี่พระเอกไปแล้ว
ฉันคน นี้ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้อย่ากลัวเลยนะฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้น จะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย
หล่ออ่ะ
ว่าฉันคนนี้จะ
น่ารักอ่ะ
เออน่ารัก
อยู่
เออ
เพื่อเธอแค่คนเดียว
ยิ้มหวานมากเลยอ่ะ เขินกันไหมอ่ะ คนดูเขิน
เขิน
ก่อนไหลเลยอ่ะ
别害怕，如果上帝把我们分开，我会跟着你，只要你在那等待。不管明天发生什么，
ว้าว น่ารักอ่ะ
记得
โอ้ย
ตาแป๋วมากเลยอ่ะ
我还在，会为你活着，只
ในปาล์มแพรว
为你一个人。
为你一个人
โอ้ย
ไม่น่ารักอ่ะ
โอ้ยโอ้ยน่ารักอุ้ยแต่ว่าเป็นในปาล์มใช่ไหมที่ศพอยู่ตะเกีย เอ็นดู
เอ้ยน่ารักมากครับผมไป
น่ารัก
เออ
ไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อกันที่เพลงหนึ่ง
ในเปา
หนึ่งเดียว
เดียว
เพลงของในเปา
ของในปาล์มครับในปาล์ม
แต่คุณปอนนะครับ ไป โอ้โห
โหหล่อจัง
หล่อมาก
โอ้ my god
อืม
เหมือนแบบยากุซ่าญี่ปุ่นอะ
ใช่
เออ
จะเห็นเธอ ขอบฟ้า ที่ใจเหลือเกินกับฉัน
ฝึกร้องฝึกร้อง
นี่ก็ร้องฝึกร้อง
มองดูว่าสูงเพียงใด ก็ไม่เทียมเทียบ
เป็นเพลงชีวิตในปาล์มอ่ะ
มันแบบเพลงเขาจะกึ่งแบบร็อกร็อกแบบอะไรแบบ
เดี๋ยวเนื้อคือแบบ
ความรู้สึกแบบ
เนื้อคือแบบในปาล์มมาก
เพื่อชีวิตใน
จริงๆเนื้อในปาล์มมาก
พบเจอ ดังฝัน ที่ไม่คิดไม่คาดหวัง หนึ่งครั้งชีวิตได้มีเธอเป็นตายไม่หวั่น
เนี่ยเป็นตายไม่หวั่นนะ
ฉัน
คือในปาล์ม
ทำให้ดี
ที่สุดโอ้ย เคยคิดตั้งคำถามว่าฉัน นั้นมี ชีวิต เพื่อใคร
เมื่อพบเธอสุดท้ายก็ได้
เข้าใจ ยอมตายได้เพื่อเธอ หนึ่งชีวิ
แบบเพื่อชีวิตมากเลย
ต ของฉันมีค่าแค่ไหน หนึ่งหัวใจ ที่ฉันให้เธอคือคำตอบนั้น
หนึ่งเดียวที่ใจ
นึกถึงร็อก90เนาะ
เออใช่พี่นนท์
แบบช่วง
feel แบบแมวจีรศักดิ์
เออ
ได้เลยอะ
ก็คือ
ตอนแรกคิดว่าเอาเพลงแบบเก่ามาร้องด้วยซ้ำ
เออเป็นกลิ่นกลิ่น ว้าวคือเธอที่เป็นความหมายของทั้งชีวิต
ไม่มีวันไหนที่ต้อง
เนี่ยยังมีเสื้อฮาวายของแบบในปาล์มนะ
ใครภัยที่อันตรายจากไหน
แบบพี่พลพลอะไรเงี้ย
เออ
เป็นแบบร็อกร็อก
คนเดินถนน คนหนึ่งอย่างเงี้ย
ได้
ปลอดภัย
โหทำทุกอย่างเพื่อเขาครับ เนื้อเพลงแบบ
ชอบมากแบบชีวิตของผม
เคยคิดตั้งคำถามว่าฉัน
นั้นมี ชีวิตเพื่อใคร
Song of the Year ไปเลย
หมดเยียไปแล้ว
โดนถอดออกจากพังแล้ว
ต้องเป็นแค่ในวันนั้น
ตายได้เพื่อเธอ หนึ่งชีวิต ของฉันมีค่าแค่ไหน หนึ่งหัวใจ ที่ฉันให้เธอไป ก็คือคำตอบนั้น หนึ่งเดียวที่เธอให้ไว้ หมดเลยหมดทั้งหัวใจ ก็คือเธอผู้เป็นความหมายของทั้งชีวิต
ของฉันมีค่าแค่ไหน หัวใจ
หนึ่งเดียวที่จะให้ไว้ หมดเลยหมดทั้งหัวใจ ก็คือเธอผู้เป็นความหมายของทั้งชีวิต เพราะชีวิตของฉัน จะมีไว้เพื่อเธอ หนึ่งเดียว
ว้าว
อุ้ย
มึงมันคือหนึ่งเดียวที่ไม่ใช่หนึ่งเดียวหมายถึงแบบคุณหนึ่งเดียวอะ
ก็คือคุณหนึ่งเดียวอ่ะ
เออก็คือคุณหนูหนึ่งเดียว
นึกออกไหม
โอ้
โอ้โ
เฮ้ยจบไปแล
ย จบไปแล้
ห
้วโอ้ย
ว ดีทั้งสองเพลงเลย
เออ
อ่ะ
เธอเอ๋ยเพลงดีมากรู้สึกว่า
พระเจ้า
มันเป็นตัวแทน
เป็นเพลงที่สร้างมาเข้ากับ
character มาก
เข้ากับซีรีส์มากๆทั้งสองเพลงเลยแบบ
เนาะเนาะเนาะ
เออ
เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวที่ภูวินร้อง
คือ ใช่
ก็เป็นแบบ คนละแนวกันเลยอะมันแบบเป็นคนละแนวกันเลยคือด้วยความที่คุณหนึ่งแบบ
ๆใช่
feel คุณหนูกับในปาล์มที่เป็นแบบคนในบ้านอะนึกออกปะ
ชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะ
เออคือเขาเลยแบบ
ก็เลยแบบร็อกร็อกเนาะ
คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อเพลงอะมันเลยเหมือนกับเออไม่ต้องกลัวหรอกว่าฟ้าจะทำให้เราต้องห่างกันอะ
เออ เพราะคุณหนูแบบฉันคิดว่าทุกอย่างเราต้องได้อยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ยแบบ
เออคุณ ใช่ เออคือแค่ได้แบบตรงนั้นฉันก็จะไปหา
อืม
แต่เพลงของในปาก็จะแบบพี่พลพลอ่ะ
อะไรแบบเนี้ย ใช่ มึงคือแบบปกป้องเธอ
ถ้า แค่เนี่ยเพราะหนึ่งเดียวก็คือคุณหนูหนึ่งเดียวนะ
คนเดียวไง
ใช่
คะไม่ใช่โอลิวันค่ะ
ใช่ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งอ่ะไม่ใช่หมายความว่าหนึ่งอ่ะทุกคนมันคือหนึ่งคุณหนึ่ง
เออไม่ใช่โอลิวัน แค่คุณหนูคุณหนูหนึ่งเดียว
ใช่ ความหมายคือแบบโหในปั๊มถวายหัว
และ เพลงหนึ่งเดียวอ่ะก็จริงถวายหัวแล้ว
ถวายหัว
เหมือนในปาล์มเอาชีวิตตัวเองมาเล่า
ใช่
ใช่
เป็น
คือเล่าเป็นแบบประโยคเลยนะว่าแบบ
เป็นการ
เออ
แต่ก่อนชีวิตไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
แต่งใช่เป็นการแต่งเพลงที่เป็น character แบบชัดเจน
เนาะ
ถ้าบอกว่าไอ้ปาล์มแต่งเองก็คือไม่
มากเลย
เชื่อ
เชื่อ
เออในปั๊มไปแต่งเพลงหรือเปล่า คือแบบได้มาก ความหมายแบบจึ้ง
เออแล้วเพลงแรกก็คือเปียโนฉ่ำโอ้
เป็น
จริง
โหเพลงที่สองก็คือแบบล็อก
ชาม ล็อก
ล็อก
90 แบบ
โอ้จริงเฮ้ยดีนะการที่มาได้ทำตอนนี้เตยว่าไม่เจอฉาก
เนาะ
spoil เลยเลยเพราะเรา
ใช่เพราะเออพอน้องเป็นเล่นเองซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่แล้วเรา
ตอนแรกก็กลัวนะจริงๆเพราะไม่รู้
ใช่แต่ว่าเป็นฉากที่ส่วนใหญ่เราดูผ่านไปหมด
ใช่
ใช่แบบ
แล้วเออไม่มีฉากไหนที่เรายังไม่ได้ดูเลย
ดูผ่านหมดแล้ว
ใช
อ่ะเออ่ดีโชคดีไป
ดี ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
นะทุกคน
จริง
ฟินอ่ะ
ฟินจริง
มันยิ่งเติมเต็มความรู้สึกในการดูซีรีส์ให้
เนาะ
ใช
มากยิ่งขึ้น
เนาะเนื้อเพลงแบบ
่
ความตะโกน
เออ
คุณหนูตะโกนมาก
Song of the Year
Song of the Year เลยพี่เตยยกให้เป็น Song of the Year
ต้องมา ยกให้ Song of the Year หนึ่งชีวิต
ชีวิ ต
ของฉันมีค่าแค่ไหน
ของฉันมีค่าแค่ไหน
เนี่ยเป็นเพลงแบบพัฒพลคนเดินถนน
คนหนึ่ง
คนหนึ่ง ทำเธอซึ้งสักเท่าไหร
ทำเธอซึ้งเขาเป็นสุข
อะเหรอ
ขอร้องล่ะ
เพียงดอกไม้
ริมทาง
เธอจะมองสวย
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เออ
หยุดหยุด
แค่
ไม่ร้องไม่ได้เหมือนเลย
แหละกูร้องผิดไม่เป็นไร
โอเคโอ้ยเหนื่อยอะ
แล้วเสียงปอแบบได้อ่ะ
เออเขาเป็นแบบเสียงทุ้มต่ำไงเนาะมันก็เลยแบบมีความเป็นร็อกเกอร์
แล้วก็ยังมีแบบคอนเซปต์ของแบบตัวละครอะคุณหนูก็คือใส่สูทในปั๊บก็ยังมีความแบบเป็นฮาวายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขายังคงความเป็น character ของตัวละครอยู่ ซึ่งน่ารักมากเอาจริงเซอร์ไพรส์มากนะเพลงแรกอ่ะก็คือแบบ
มีภาษาจีน
ในปาล์มมาด้วย
เออแล้วมีภาษาจีนด้วย
มีภาษาจีนด้วย น้องเก่งมาก
จริง
เก่งมากจริงทำได้ทุกอย่างเลยนะ
เนาะ
เออมันคือ พอเราได้รู้จักเขามากคือเราเลยรู้สึกว่าเออน้องมีความสามารถแบบ
พัฒนาขึ้นเนาะ
นอกจากแบบการแสดงคือเขาร้องเพลงกันได้อะเออคือแบบถือว่าแบบทำดีเลยทุกคน แล้วนี่มั่นใจมากพอทำเพลงปุ๊บทุกคนต้องถามว่า พี่คะจะทำเพลงภูวินไหมคะแล้ว พี่ปอนไปเป็นพระเอกไหมคะ ปั่นวิวแล้วทุกคนดูไปแล้ว
ดูไปแล้ว
ใจไม่ไหว
ใช่ พี่พระเอกหล่อมาก
จริง
ใจร้ายมาก ส่วนเจ้าเอ็นดูก็คือน่ารักมากเหมียวเหมียวมาก
เหมียว
จริงที่น้องของคุณพาราดอกนะคะ ก็คือแบบดูหมดแล้วทุกคนฉันแบบตาม
ใช่
เก็บทุกสิ่งอย่าง
เก็บทุกสิ่งอย่างแล้วจริง
นะ
ปากันแบบสุดฤทธิ์
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือเออตั้งใจแหละเพราะเห็นน้องๆขออยู่ก็มาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ
ใช่ จ้าเนาะ
เออ ก็เติมเต็มจริง ๆ อย่างที่พี่เต้ยว่า
ถูกต้องโอเคครับผม
จ้า
ไปวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ลองส่งท้ายนะครับ
หนึ่งชีวิตของฉันก็แค่ไหน